สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หลุดพระเอกหิวแสงโป๊ะ แต่เอ๊ะทำไมทุกคนใบ้เป็นเขาคนนี้ แซบอีกแล้วแซบไม่หยุดสำหรับเต๋าทีวีพูที่ล่าสุดวันนี้ เก้า มิถุนายนออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าเล่นเองหลุดเองพระเอกหิวแสง หลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายให้อ่านจำได้บ้างไม่ได้บ้างเมื่อตอบเรื่องความรักพร้อมแคปชั่นโป๊ะในโป๊ะลูก งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ที่ใบอักษรย่อตรงกันหลายคนก็แปลกใจทำไมทุกคนเคยคิดว่าเป็นเขาคนนี้ เห็นว่าย่อต่อต่อนะ อืมก็ไม่แปลกหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ